สวัสดีครับกิตติครับมาโครงการร้านสมิธค้าไม้ครับท่านผู้ชมอยู่กำแพงเพชรโอ้โหหลังนี้นะฮะห้าสิบเอ็ดตารางเมตรฝาเฟียมยกสูงสองเมตรยี่สิบท่านผู้ชม เสานี่ถือว่าเสาหกกว่านะเกือบเจ็ดนะท่านผู้ชม เจ็ดเจ็ดเจ็ดบางเสาก็เจ็ดบางเสาก็หกแก่หกครึ่งนะท่านผู้ชมความสูงนี่ไม่ต้องห่วงฝาเฟียมมีหลังคามุงด้วยกระเบื้องหลอนคู่นะฮะท่านผู้ชมกิตติครับชี้เป้าซื้อบ้านร้านสมิธอยู่ติดถนนพหลโยธินก่อนจะถึงสี่แยกนครชุมประมาณสิบกิโลครับท่านผู้ชมอยู่ฝั่งขวาด้านขวามือ ถ้าวิ่งมาจากกำแพงเพชรเพื่อไปนครสวรรค์อยู่ขวามือแต่ถ้ามาจากนครสวรรค์ไปกำแพงเพชรอยู่ขวามืออ้าวอยู่ซ้ายมือท่านผู้ชมพูดผิด <laughs> วิ่งขึ้นไปกำแพงเพชรอยู่ขวามือมองฝั่งตรงข้ามมาแต่ถ้าวิ่งมาจากเหนือมองซ้ายมืออันนี้ผิดนิดหนึ่งขอโทษด้วยเดี๋ยวไปดูบ้านหลังนี้ครับใกล้จะเสร็จ พร้อมจัดส่งเดี๋ยวลงสีเสร็จแน่นอนครับท่านผู้ชมไปดูรายละเอียดครับ ร้านสมิธค้าไม้รับสร้างบ้านน็อคดาวน์ราคา คุณภาพเกรด เอ ราคาโดนราคาถูกครับท่านผู้ชมนะฮะนาทีนี้ไม้วัสดุก่อสร้างตะปูแม้แต่กระเบื้องนะฮะราคาขึ้นหมดเลยท่านผู้ชมนะฮะแต่ ราคา คงไว้เท่าเดิมเพื่อตอบโจทย์ลูกค้าแนะนำร้านสมิธค้าไม้ท่านผู้ชมนะมีซุ้มบันไดมีระเบียงแล้วก็มีห้องนอนมีห้องรับแขกแล้วไปดูด้านในว่ามีอะไรกี่อย่างทรงจั่ว นะจั่วแบบประยุกต์ท่านผู้ชมมีหยดน้ำล้อมรอบนะฮะฝาเฟียมลูกกรงรอห้านะฮะลูกกรงรอห้าฝาเฟียมนะฮะบานประตู ก็ เฟียมหมดท่านผู้ชม นี่ลักษณะการทำบ้านพร้อมจัดส่งนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวก็จะมีการเก็บรายละเอียดใส่กระจกนะครับแล้วก็มีการขัดลงสีนะฮะนี่ เราก็มาถ่าย นะฮะเดี๋ยวเราไปดูด้านในตัวบ้านนิดหนึ่งวางรอดแน่นไม่ต้องห่วงวางเสเป็นเสคู่นะท่านผู้ชมวางรอดวางเสเสคู่นะครับฝีมือดีร้านสมิธค้าไม้มาดูด้านหลัง นะฮะดูด้านหลังนี่ฮะท่านผู้ชมดูนะครับ อาจจะมี นี่นะฮะด้านหลังไม่ย้อนแสงนะฮะฝาเฟียมเดี๋ยวเราไปเดินสำรวจภายในนิดหนึ่งท่านผู้ชม เสานี่เกือบหน้าเจ็ดนะท่านผู้ชมหน้าเจ็ดนะ นะฮะ จริงๆเสาหน้าเจ็ดอะเต็มอะแต่เหลา นะอ่อนมานิดนึงอันนี้ไม่ว่ากันเสาหน้าเจ็ดแล้วกันนะฮะบันไดนี่ขึ้นมาจากใต้ถุนบ้านนะครับหนึ่งซุ้มบันไดนะฮะหนึ่งซุ้มบันได นี่บันไดนะท่านผู้ชม ก็ อยู่ที่สามนะฮะ มีบางขั้นด้วยนะครับแล้วก็มี วนไปทางด้านซ้ายนะครับขึ้นมาจากใต้ถุนบ้านแล้วก็ไปอีกเจ็ดขั้นบันไดลูกกรงราวจับรอห้านะครับฝีมือไม่ต้องห่วงเลยร้านสมิธค้าไม้ยังไม่ได้ลงสีนะบอกก่อนดูไม้แดงก่อนท่านผู้ชมบันไดเป็นไม้แดงนะนะ นะครับนี่ไม้เต็งไม้แดงไม้ประดู่ไม้มะค่ารวมอยู่ในตัวบ้านหลังนี้นะท่านผู้ชมโอเคนะครับยังไม่ได้ลงสีมานั่งเป็นรูปตัว L นะครับด้านหน้าก็สามเมตร นะสามเมตรนะครับนี่ด้านข้างนี่สองเมตรห้าสิบนะท่านผู้ชมนี่คือลักษณะรายละเอียดต่างๆโดยเฉพาะฝ้าเพดานสมิธใช้ไม้สักทองตีให้ลูกค้าอย่างนี้เลยท่านผู้ชม ฝีมือดีบานประตูทางเข้าเป็นบานประตูทึบนะฮะท่านผู้ชมไม่มีกระจกนะครับเพื่อความปลอดภัยแต่ถ้าอยากได้กระจกบอกสมิธนะทำให้นะท่านผู้ชมเป็นไงฮะ นี่นะฮะบานประตูทางเข้าตัวจับยังไม่มีนะท่านผู้ชมผมใช้มือ ดันก่อนนะครับเพราะว่ายังไม่แล้วเสร็จเปิดประตูมาถึงเท่าไหร่ครับท่านผู้ชม นะฮะ สองเมตรห้าสิบลึกแปดเมตรห้าสิบเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือหกเมตรท่านผู้ชมจากบานประตูตรงนี้ของเราแขกหกเมตรคูณสามเมตรนะครับโอ้โหสวยงามตีฝ้าเป็นฝ้าเรียบแบบบางใบนะฮะใช้ไม้สักทองลักษณะการทำเฟียมร้านสมิธค้าไม้เนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมฮือหือสวยงามฝีมือดีครับร้านเนื้อช่างช่างคุณภาพดี หลายคนนะร้านสมิธนะท่านผู้ชมตรงนี้ก็หกคูณสามก็สิบแปดตารางเมตรนะครับนี่ห้องนอนครับท่านผู้ชมนี่นะฮะ นี่ห้องนอนหนึ่งห้องอันนี้คือออเดอร์นะครับจริงๆแล้วมันสามารถกั้นห้องได้นะท่านผู้ชมสองห้องของเราแขกเท่ากันนะท่านผู้ชม นะอย่าเข้าใจผิดนะว่าทำไมมีห้องนอนน้อยจังจริงๆก็กั้นสองห้องแต่นี่กั้นไม่กั้นนะของการกว้างครับท่านผู้ชมกว้างขวางครับดูไม้ที่ก็ปูก่อนท่านผู้ชมไม้แผ่นใหญ่ไม้แผ่นเดียวไม่มีการต่อไม้นะครับท่านผู้ชมฝ้าเพดานใช้ไม้สักทองตีฝ้าเพดานนะท่านผู้ชมโอเคนะครับหน้าต่างก็เป็นหน้าต่างช่องละสามบานนะครับมีบานประตูเปิดไปข้างหลังด้วยนะท่านผู้ชมนี่ฮะนะเป็นบานประตูสไลด์นะครับไว้สไลด์เวลาเราต่ออะไรครับห้องน้ำห้องครัวเพิ่มเติมนะท่านผู้ชมนะเราก็สามารถต่อไปทางนี้นะฮะอันนี้คือเขาสั่งไว้แค่นี้นะครับหน้ากว้างหกลึก แปดจุดห้า นะฮะ บานประตูทุกบานนี่สไลด์หมดเลยท่านผู้ชมดูฮะ อ่าฝาเฟียมนะฮะร้านสมิธบ้านน็อคดาวน์อยู่กำแพงเพชรนะครับวันนี้กิติอาจจะ มีเสียงรถยนต์ดังมากนะฮะอยู่ติดถนนพหลโยธินนะครับร้านสมิธวางสองจุดอยู่ที่บ้านด้วยนะครับอยู่ที่บ้านด้วยอีกจุดหนึ่งวางหลายหลังเลยตรงนี้ก็วางตอนนี้ขึ้นมาสองหลังอยู่ท่านผู้ชมหลังนี้ใกล้จะเสร็จแล้วพร้อมจัดส่งแล้วนะครับท่านผู้ชมหากใครต้องการบ้านน็อคดาวน์นะฮะร้านสมิธค้าไม้กิติชี้เป้าซื้อบ้านหลังนี้หนึ่งซุ้มบันไดหนึ่งระเบียงหน้าหนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องนอนนะท่านผู้ชมจริงๆห้องนอนทำเป็นสองห้องได้ห้องรับแขกทำเป็นห้องรับแขกหนึ่งห้องและข้างหลังเป็นห้องครัวได้นะท่านผู้ชมอย่าเข้าใจผิดนะโอเคนะครับออเดอร์ พอเขาเห็นรูปแบบก็สั่งแบบนี้นะเขาต้องการเอาห้องกว้างก็เปิดสองห้องเลยทะลุเลยเพราะเขาอยู่กันสองคนตายายแน่นอนเลยโอเคนะครับวันนี้กิติมาโครงการร้านสมิธค้าไม้หลังนี้ห้าสิบเอ็ดตารางเมตรกว้างหกลึกแปดเมตรห้าสิบ คูณออกมาห้าสิบเอ็ดตารางเมตรอยากได้บ้านแบบนี้ฝีมือดีแบบนี้ราคาถูกแบบนี้ส่งฟรีทั่วประเทศไทยร้านสมิธค้าไม้โอเคครับกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ